สวัสดีครับ เพื่อนๆใน ITsupermix คลิปนี้สนับสนุนโดย Lazada 6.6 Mega Wow นะครับ เรามาต่อกันจากเรื่อง programming เมื่อวันก่อนดีกว่า ไม่ได้ลงเกี่ยวกับ programming ต่อเนื่องมา ขอยก case study เป็นโปรเจกต์ทายผลลอตเตอรี่กลับมาก่อนนะครับ คราวที่แล้วพี่สอนไปแล้วว่า sub นี่เนี่ยฮะ sub เรามาทบทวนกันก่อน sub จำไว้นะฮะ พี่ขอนิยามว่า result หรือผลลัพธ์ sub คือการสั่งให้ไปทำของมันให้จบไปเลย โดยไม่ต้อง result กับค่าอะไรกลับมา ส่วนฟังก์ชันแตกต่างไป ฟังก์ชันจำไว้นะครับ อย่างตัวเนี้ยฮะ message box show นี่ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันเหมือนกันนะฮะ สั่งให้ไปทำเสร็จแล้วกลับมาบอกด้วยนะฮะและสิ่งที่อยู่ในวงเล็บทั้งหลายเนี่ย น้องจำคำนี้ไว้นะฮะ parameter parameter นะ เป็นการส่งค่าการทำงานกลับไปกลับมาระหว่างในโปรแกรมด้วยกัน ทีนี้จำได้แล้วนะ sub ใช้ให้มันไปทำให้เสร็จ ฟังก์ชัน ใช้แล้วกลับมาบอกด้วย จำง่ายๆอย่างนี้นะฮะ For the children in the other country, I want to continue to use talk you about programming. For first, sub is used when you want to I will compare with by definition new word for torch called result. Sub you can memory or remember that sub you order or instruction is to working and don't come and finish by don't return any value come back, but in the other way, function is you command or instruction or order the data in this scope to come back the result or the value come back, and the data, every data that's position or scope, we call them that is parameter.
You remember it already? Sub, no return. Function, return. This formula you to can remember for easier. And before for one time, I taught Thai children that already that when you click or double click on object or control, this credit for thaigrid.com Windows Form with the time picker. Credit to this web too. When you click or double click on control, any control, to put down it on the form,
กระจายคำพูดของผม ออกไปให้มากถึงมากได้หาแนวร่วมหาคนที่จะหนุนว่าอยากให้เมืองไทยอยากมีสงครามไหม ถ้าไม่อยากมีสงครามก็บอกไปเลยว่า
In part of code
นั่นคือพรรคก้าวไกล
will create
ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับ นี่คือเรื่องสำคัญที่สุด
this by automatic.
ใกล้ชิดกับรัสเซีย เพราะฉะนั้นในสายตาของประเทศไทยไม่มีกษัตริย์ดีที่สุด ท่านผู้ชมเห็น
And you see btn gis click. If you don't change property,
ความชั่วช้าสามา
This credit for Stack Overflow. If you change or do change, you see it, date time picker, this is control. If you don't change the name of it, private sub that I show you for the last time is will still be named is date time pickering. But if you change it, change the name of property, I think it is button because it's have click. If you change the name in property command button btn keys, when you click it, we will get this result like this. สำหรับน้องๆในประเทศไทยก็ที่อยู่ห่างไกลก็ดูไว้เป็น case study นะครับ ก็ ไม่ <laughs> อย่างที่ว่าไม่ได้ส่งเสริมให้เล่นการพนันนะฮะ แต่ว่า เอาเป็นว่าเรามา ดูเป็น case study แล้วกัน เพราะว่าการพนันในปัจจุบันยังเป็นสิ่งผิดกฎหมายอยู่นะครับ ก็ ลองศึกษากันดู ว่าโค้ดตัวไหนทำยังไงอะไรนี้ อย่างที่ชี้แนะนะ ก็ให้ลงลึกไป RND นี่เป็นฟังก์ชันนะฮะ หมายถึงว่าให้ random ตัวเลข ซึ่ง RND มันจะ random เป็นทศนิยมนะฮะ มันถึงต้องคูณด้วยตัวเลขเลขตัวร้อย เลข คูณด้วยเลขร้อย เพื่อให้เป็นเลขจำนวนเต็มนะฮะ Text นี่ก็เป็น property ที่สำคัญนะ ก็คือหมายถึงว่า กำหนดค่าของ text box อะไรอย่างนี้นะฮะ มีคอนโซลที่เรียกว่า text box อยู่ใน property น้องลองไป search ดู ก็คือเขาจะกำหนดให้ text box นี้ ไอเห็นฟันหนูสองอันนี้ไหมฮะ หมายถึงว่า ว่างเปล่า ยังจำกันได้ไหมเอ่ย เรื่อง string ที่สอนไป สายอักขระหรือตัวอักษรอะไร ที่ปรากฏ อยู่บนฟอร์ม เรียกว่า string นะฮะ ใส่ค่าว่างแบบนี้หมายความว่า ให้ text box เนี่ย เวลาเปิดขึ้นมา เป็นค่าว่างเปล่า ถ้าน้องไม่ใส่เป็นค่าว่างเปล่าอย่างนี้ตอนเริ่มต้น มันจะมีค่ากำหนดมานะครับ เช่นอาจจะขึ้นว่า text guess หรือ text box อะไรอย่างนี้อยู่ในช่องว่าง ซึ่งเราไม่นิยม หรือไม่ทำเลยนะครับ ในแบบนั้น ที่จะให้ เปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้ว ใน text box มีค่าอะไรขึ้นมานอกจากค่าว่าง randomize นี่ก็เป็นฟังก์ชัน reset game นี่ก็เป็นฟังก์ชัน ถามว่า randomize ไปดึงค่าจากไหนมา มีไหมเอ่ย Randomize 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 ถ้า randomize ไม่มีในโค้ดอย่างนี้ในความคิดพี่น่าจะเป็น คำสงวนแล้วนะฮะ น่าจะเป็นคำสงวนอ่ะโอเค ไม่เป็นไร reset game นี้เห็นไหมฮะ reset game นี่เป็นฟังก์ชันหนึ่ง ถามว่ามันไปเรียกค่า หรือใช้ให้มันไปทำงานที่ไหนน้องสังเกตดีๆนะ reset game เนี่ย ผมมาสั่งให้ฟังก์ชัน reset game ตรงนี้ทำงานเนี่ย หมายถึงว่า เมื่อครั้งใดก็ตาม ที่น้องๆ ใส่คำว่า reset game ตรงไหนก็ได้ ในฟอร์มหรือในโค้ดใน เหมือนว่าในโค้ดนะฮะ ในส่วนของหน้าโค้ดนะฮะ ไม่ว่าน้องจะใส่คำว่า reset game ตรงไหน มันจะมาเรียก มันจะมาสั่ง มันจะมาใช้ มันจะมาทำงาน แบบนี้ ทำงานพวกนี้ฮะ ทำงานพวกนี้ทั้งหมดเลย โดยที่น้องไม่ต้องมาคอยเขียนโค้ดซ้ำๆๆๆๆๆ นั่นเป็นที่มาของประโยชน์ของ การใช้ ฟังก์ชัน หรือ sub นะฮะ นี่ พี่เจอแล้วอีก เดี๋ยวนะ นอกนั้นมีอะไรที่สนใจเปล่าเอ่ย ก็เอาเป็นว่า วันนี้ก็ 17 นาทีแล้วนะฮะ ก็ ขอลาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันแล้ววันหลังจะมา สอนต่อในสิ่งที่ ทิ้งท้ายไว้ ฟอร์ม1โหลดเห็นไหมฮะ ไม่มีการแก้ไขเลย ไม่มีการแก้ไขชื่อ เกิดจากอะไร ดับเบิลคลิกรูปฟอร์ม หรือว่า create หรือ build ขึ้นมาโดยที่ไม่เปลี่ยนชื่อ มันก็ชื่อฟอร์ม1โหลด ฟอร์ม1โหลดหมายความว่า เมื่อน้องรันโปรแกรม นะฮะ เดี๋ยวพี่จะหาตัวอย่าง อันนี้เครดิตจาก เจ้า Rebeltrio นะฮะ 231 Daytime Picker ให้ Format Customer Format ให้เครดิตเขาด้วยนะฮะ เมื่อน้องมารันโค้ดหรือรันโปรแกรม เห็นไหมฮะ ตัวคล้ายตัวเล่นวิดีโอเนี่ยฮะ คล้ายตัวกด play เนี่ย ตัวนี้สีเขียวๆเนี่ย เมื่อน้องมารันเนี่ย ฟอร์มตัวนี้ก็จะโหลดขึ้นมา เสมือนหนึ่งว่า เรารันโปรแกรมจริงแล้ว แต่จริงๆ เรายังไม่ได้สร้างมันออกมาเป็นตัวโปรแกรมนะฮะ เป็นแค่การจำลองสถานการณ์ว่าเราใส่โค้ดลงไปอย่างนี้ เรากำหนดฟอร์มเป็นอย่างนี้ เวลาที่เราไปสร้างให้เป็นฟอร์มหรือโปรแกรมขึ้นมาจริงๆ จะมีผลลัพธ์เป็นยังไง ถ้าน้อง coding ผิด มันก็จะ error ไปเรื่อยๆ หรือถ้าได้ผลลัพธ์ไม่เป็นไปตามใจน้อง ก็เป็นที่ error ที่ user เอ้ยไม่ใช่ error ที่โปรแกรมเมอร์นะฮะ คือโปรแกรมเมอร์ error เองคือเขียนโค้ดไม่ถูกต้อง เขียนโค้ดผิดวิธี วางอัลกอริทึมผิดอะไรอย่างนี้ ก็จะไม่ได้ผลลัพธ์ไปตามที่น้องต้องการ ก็ฝากไว้สำหรับเพื่อนๆ ITsupermix และเด็กๆหนูๆทั่วโลกด้วยนะฮะ ก็ สวัสดีครับ